สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอ้น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอ้น Studio อีกแล้วนะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้บ่าวแอ้นก็ได้มาพักผ่อนอ่า หย่อนใจหรือว่าผ่อนคลายก่อนสิออกไปทำการทำงานหรือว่าก่อนสิออกไปเวียกหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประสบว่าออกมามื้อนี้ก็ นั่งอยู่คิวรถเมล์เนาะพี่น้องเนาะนี่คิวรถทุกสายที่ผ่านมาแถวนี้ก็อ่า จะมีอ่าบ่อนขายเครื่องทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งไก่เซนอกเซโนมีเบิดเนาะพี่น้องพู้ปาโต สมมุติว่าเป็นบ่อนที่ หรูหราแรงเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า มีห้องน้ำครบทุกอย่างทุกสิ่ง ตอนนี้ก็ป๊าโต บ่ว่าพี่น้องลาวพี่น้องไทย หรือว่าคนทางใดต่างๆมาก็ต้องผ่านจุดนี้นะพี่น้องเพราะว่าอ่าจุดนี้มันจะอยู่กลาง ตัวเมืองของเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเลยก็ว่าได้เนาะซึ่งปั๊มน้ำมันปตทนี่เนาะพี่น้องบรรยากาศก็ป๊าโต กำลังได้เนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่นแหละเนาะพี่น้อง นั่นเด้ เชิงมันว่าปั๊มน้ำมันปตทนี่ก็สิเปิดอ่า มื้อ แรกๆเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อแต่บ่าวแอ้นก็บ่รู้ว่าปั๊มน้ำมันปตทเนี่ย มันเป็นของไทยบ่หรือว่าเป็นของลาวหรือว่าเป็นของผู้ใดเนาะพี่น้องหรือว่ามันเป็นของอ่าร่วมมือจาก พี่น้องไทยลาวเราบ่เนาะอันนี้อันนี้ เออ คนก็กำลังเริ่มใช้เนาะเดี๋ยวบ่าวแอ้นก็สิเข้าไปอ่า ใช้คือกันเนาะเจ้าก็มีโปรโมชันเปิดใหม่ใส่น้ำมันฟรีก็บ่จักเนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้ โอ้ ซึ่งรถใหญ่น่ะก็สิเป็นรถอ่า อ่าชาวเวียดนามเนาะพี่น้องอันนั้นก็ได้ แต่ชาที่บ่าวแอ้นเห็นบ่าวแอ้นก็คิดว่าอาจจะเป็นการ ร่วมมือจาก พี่น้องอ่า ฝั่งไทยเนาะหรือคิดผิดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีอ่าอเมซอนเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็อ่าเฮ็ดเซเว่นเนาะพี่น้อง อันนี้ แล้วก็ห้องน้ำสะอาดว่าเกือบครบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นศูนย์รวมเลยเนาะผม ขายปิ้งกอกปิ้งไก่มีเบิด โอ้โต นี่แหละรถคู่ใจของบ่าวแอ้นนะพี่น้องที่ไปอ่า ทำการทำงานแต่ละมื้อนี่เนาะ เปื้อนแฮงอีหลีบุกลุยขนาดใดนี่ แต่ละมื้อนี่ต้องพาเพิ่นไปเดะนี่ โคตรเปลืองน้ำมันเลยพี่น้องเอ้ยรถอันนี้ฮะ มีเงินได้ซื้อเว็บไอเนาะ ถ้ามีเงินเราคิดไปซื้อ รถหยังพี่น้องอะนะ รถค่าลิง คายลิงบ่หรือว่าหยังอันนี้ก็บ่แอ้นก็บ่รู้มีลิงแน่พี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ นี่ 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 นั่นเด้ พู้ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เฮ็ดหยังอันนี้พู้ มาถ้าเพิ่นมีลิงเนาะพี่น้องเอ้ย พู้ ว้าลิงสองโตเนาะพี่น้อง ฮะ ลิงสองโตเนาะพี่น้องถ้าว่าฝั่งไทยเพิ่นจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าการอ่าทารุณลิงอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะว้าพี่หลุมก็มีได้พี่น้องพู้จักเพิ่นเอามาแต่ไสเนาะนี่นี่ <laughs> อืมลิงน้อยอยู่ต่อหน้าปั๊มน้ำมันเลยนี่อืมแก้ไปเฮ็ดหยังลิงอันนี้ฮะแก้ไปเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
ไปขายยา
ขายยาเออ
ยาที่เจ็บแขวเจ็บแอวเป็นคันตามัวตาค้างให้ดีพร้อมไปที่ไหน
เอาหยังเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดอยาก
เฮ็ดยาน่ะไปขายยาคือแก้ลิงไปนำ
เอาไปนำเพราะว่าให้คนเบิ่งคนมาเบิ่งแล้วขายยานำ
เออเอาไปคนให้คนเบิ่งลิงแล้วต้องขายยานำอันนี้ฮะ
ขายยานำเขาต้องมาถามไปหยังไปขายยายาดีหยังเขาต้องถามเขาต้องบอกเขาว่ายาดีเจ็บแขวเจ็บแอวเป็นคันบ่ตามัวบ่ขี้เข็บแมงงอดแมงมุมงูเห่าหมาว้อไฟไหม้ร้อนทุกทุกอย่างในแก้วเดียวกัน
อืม เซา
เขา
เออ
ราคาก็ห้าสิบพันกีบบ่ได้แพง
แสดงว่าที่เอาลิงไปนี่แค่ให้คนเบิ่งซื่อๆเนาะ
ให้คนเมืองซื้อถ้าไผเป็นหยังให้ลองก่อนให้ดีพร้อมให้ดีพร้อมยา
เออ
ให้นั่งขาเท้าพร้อมภายในยี่สิบนาทีเพิ่นว่าอยู่บ้านนาจิกเมืองไชยภูทองเป็นผู้ผลิตจ้ะ
เจ้าอยู่เมืองไชยภูทองบ่นี่นะบ้านนาจิต
บ้านนาจิกเมืองไชยภูทองแขวง
อ๋อกายบันดาลลงพู้นบ่
นี่แหละ
เออ
บ้านนี้เมืองเดียวกันบ้านดาดกันนะ
เออแต่มันจะกลายลงไปหน่อยหนึ่งเนาะ
อืมมาน้ำน้ำเกลือเด้ของน้ำเกลือ
เออ
น้ำเกลือพูดทางทางพระธาตุพูด
ก็มาไกลเนาะเจ้าก็ได้
นี่อะไรขายยา
<laughs> ก็เดี๋ยวเลาะขายลิงบ่แม่นเนาะ <laughs> เอามาแต่ให้ลิงอันนี้ฮะ
บ่ขายยา พวกไปพ่อเขาจะเฮือนเขาบางบางบ้านก็มีลิงมันคบไปน้อยเขาเลยเอาให้นะ
เออ
เขาจะเอาไปปล่อยเขาว่ามีผู้ใดลิงเขาเลยเอาให้แล้วเอาเขาให้แล้วเอาเอาเงินให้เขาวางแสนหนึ่งแสนหนึ่งสองแสนเขาก็เอานะ
แสนกีบนี่บ่
แสนกีบนี่
เออ <laughs>
<laughs> ขายเพิ่มเลย
ฝนตกพาลงพาเพิ่นไปไปสิบ่ลิงนี่หรือพาเพิ่นเซาห่มคือกัน
เขาพักผ่อนก็มันก็ไป
อืม ก็ได้ขายดีอยู่บ่ไปอันขายแต่ละมื้อ
อืมพอได้ขายอยู่ เพราะว่าไผเป็นหยังก็ให้ลองก็ผู้เคยใช้แหน่
อืม
ให้ลองพร้อมไผเป็นหยังให้ทาก่อนให้ให้ดีพร้อมก็ได้นะเจ็บแอวบ่เจ็บแข้วบ่เจ็บหัวบ่ตามัวบ่ให้ลองก่อนถ้าบ่เชื่อถ้าบ่ดีบ่เซาบ่ให้ซื้อ
อืม คิดว่าขายลิงเนาะเพิ่นขายยาเนาะพี่น้อง ขายยาแต่เอาลิงมานำให้คนเบิ่งลิงพี่ได้บ่แม่นอันน่ะ
เนาะยังแม่นแล้ว
<laughs> นี่
คนมาเบิ่งลิงแล้วก็ไปซื้อยานำเลย
แม่นโอ้ยาดีเจ็บหลังพู้โอ้นี่เนาะป้ายเพิ่นพอดีว่าบ่าวแอนอันอยู่อันหน้าอ่ามานั่งเบิ่งอันนี้แหละนี่นั่งเบิ่งปั๊มน้ำมันใหม่นะพี่น้อง นี่ปั๊มน้ำมันเปิดใหม่สดๆร้อนๆเพิ่งเปิดมื้อแรกเลยนี่เดี๋ยวบ่าวแอนก็จะเข้าไปเอ่อใส่น้ำมูกน้ำมันนะพี่น้องอ่าแต่บ่ฮู้ว่าน้ำมันปตทนี่มันเป็นของไทยบ่หรือว่าอ่าของพี่น้องชาวลาวหรือว่าเป็นการร่วมมือจากประเทศไทยหรือบ่เนาะพี่น้องถ้าว่ามันเป็นจากของร่วมมือก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าเป็นของผู้ใดกันแท้เนาะเป็นการร่วมมือกันบ่หรือว่าอ่าเป็นของลาวผู้เดียวหรือว่าอ่าไทยมาลงทุนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้อ่าเอาล่ะบรรยากาศนะพี่น้องเนาะอือเอาละเนาะพี่น้องมาฮอดนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่าวแอนก็สิขอจบคลิปเนาะคลิปหน้าคลิปใหม่จั่งพ้อกับบ่าวแอนใหม่เพราะว่าให้บรรยากาศยามสิบเอ็ดโมง สิบสองโมงแดดได้นี่แดดกำลังเริ่มออกเนาะแต่เบิ่งในกล้องคืองามแต่เนาะพี่น้องบรรยากาศป๊าดโตหรูหราอลังการอะไรแฮงอีหลีจะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนี่คือสิรวยเนาะพี่น้อง